สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับสปป.ลาว ไปเที่ยวกันที่เมืองเฟืองนะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมก็เช่ารถขับนะฮะที่ลาวเลยนะครับ สำหรับสปป.ลาวนะครับ การเช่ารถขับเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ ใบขับขี่ของไทยนะครับ แบบสมาร์ทการ์ดนะฮะที่เป็นแบบ บัตรแข็งได้นะฮะ แต่ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำประกันภัยรถยนต์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็อาจจะถูกตำรวจของลาวเนี่ยเรียกดูเอกสารระหว่างเดินทางได้นะครับ สำหรับเส้นทางนะฮะของสปป.ลาวตอนนี้นะครับ ที่ผมขับไปนี่ เห็นประตูไซลิบๆแล้วนะฮะนี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเมืองเวียงจันทน์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะฮะออกต่างจังหวัดกัน สำหรับการเดินทางไปเมืองเฟืองนะครับ ก็จากในเมืองนะเราก็จะออกทางหลวงหมายเลข 13 นะครับ ก็ข้อแนะนำนะฮะก็ควรจะหาเติมน้ำมันให้เต็มถังซะก่อนนะครับ จากในเมือง เพราะว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าต่างจังหวัดนะครับ และบางทีเนี่ยต่างจังหวัดก็อาจจะหาเติมยากสักหน่อยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่กำลังจะออกชานเมืองนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละนะฮะ ก็มีหลุมมีบ่อนะครับ ทางยังไม่ค่อยจะเจริญเท่าไหร่นักนะครับสำหรับสปป.ลาวนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเมืองเฟืองกันนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับผม เช้าครับผมนี่ เส้นน่าจะแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆนะฮะ อากาศเย็นมากนะฮะ ตอนนี้ที่เวียงนะครับ อุณหภูมิประมาณ 20 องศาเซลเซียสฮะ กินเฝอลาวนี่แบบร้อนสบายเลยนะครับผม กินคู่กับปาท่องโก๋ด้วย หลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันอิ่มหนำสำราญนะครับ เราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อนะครับ โดยที่เราจะไปที่ทางด่วนลาวจีนนะครับ ซึ่งสร้างใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ที่จะไปเมืองเฟือง สำหรับถนนหนทางนี่ก็แบบดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นทางด่วนที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2 ปีนี้เองนะครับผม รถที่นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับสำหรับรถที่ขับช้าก็ ให้ชิดขวาเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ รับบัตรนะฮะ ก่อนที่เราจะไปจ่ายเงินที่ปลายทางนะครับผม โอเคครับ นี่เราถึงด่านกันแล้ว ตอนนี้ครับเราอยู่ที่มอเตอร์เวย์นะฮะของ เวียงจันทน์แล้วนะครับผม
ไม่
เดี๋ยวแวะรับบัตรนะฮะ แล้วก็ชำระปลายทางเหมือนบ้านเราเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบของแพลตฟอร์มออนไลน์ดีกว่า
ก็ไม่ถึงพี่ รบกวนหน่อยครับ ครับผม นี่นะครับผม ตั้งแต่ที่ผ่านด่านเก็บเงินมานะครับเนี่ยระหว่างที่วิ่งไปเมืองเฟืองนะครับ มันก็เป็นแบบมอเตอร์เวย์บ้านเรานะครับผม นี่ ไม่มีรถเลยนะเห็นรถน้อยมากครับผมขับอยู่คนเดียวเนี่ยน่าจะเจอรถบรรทุกประมาณคันสองคันเองอะนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูปลายทางกันนะครับว่าไอ้ ที่เราลงทางด่วนมอเตอร์เวย์กันเนี่ยมันจะกี่บาทนะครับมันจะกี่กีบกันผมไม่แน่ใจนะฮะมันก็จะไปเก็บเงินปลายทางเหมือนกับมอเตอร์เวย์บ้านเรานี่แหละฮะ แต่ว่าระหว่างทางนี่แบบโอ้โหเพื่อนๆเหงามากอะขับไป ไม่เหมือนมอเตอร์เวย์บ้านเราเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆดูบริเวณด้านหน้าผมนี่นะฮะ ดูเส้นทางของที่จะไปเมืองเฟืองนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็น ขับเป็นมอเตอร์เวย์แล้วก็สองข้างทางก็ตรงกลางเลนก็จะปลูกต้นไม้นะฮะด้านขวาก็จะเป็น พื้นที่แบบว่างเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อครับผม นี่ครับ รถบรรทุกที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะฮะนี่ แล้วดู เขาไม่มัดอะไรเลยนะฮะกระพือกันอยู่อย่างนี้ ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยเพื่อนๆไม่รู้จะสะบัดอะไรมาใส่หรือเปล่านะฮะ นี่โอ้โห <laughs> แดนระหว่างทางเลยเนี่ยโอ้โหดูขับไป ไม่มัดไม่อะไรเลยนะฮะหรือว่าเขาหลุดก็ไม่รู้นะ สำหรับป้ายจราจรนะครับเขาบอกว่า ขับช้าให้แนบขวานะครับ แล้วก็ขับไวก็ซ้ายมือนะครับช่องกลางก็เป็นช่องฉุกเฉินนะครับผม สำหรับทางด่วนที่เราจะขับไปเมืองเฟืองนี่นะครับเราก็เรียกกันว่าทางด่วนลาวจีนนะครับผม ซึ่งสร้างใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเส้นทางเนี่ยก็จะขนานไปกับทางรถไฟของลาวไปจีนเนี่ยครับ ถนนค่อนข้างดีมากนะครับซึ่งก็เปิดทำการเมื่อปี 2021 นี่เองนะครับผม ก็ถนนค่อนข้างที่จะเรียบนะครับแล้วก็ รถน้อยนะครับผม ความเร็วของรถเก๋งนะครับก็จำกัดอยู่ที่ไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะครับระหว่างขับรถด้วยที่นี่เข้มมากๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางนะฮะซึ่งเป็นที่พักไหลทางนะครับ ขับมาก็จะเหมือนจะเป็นศูนย์อาหารนะครับเพื่อนหรือว่าปั๊มน้ำมันนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวเข้าไปดูกันนะครับว่า เป็นศูนย์อาหารหรือว่าเป็น ที่พักทางมอเตอร์เวย์เหมือนบ้านเราเลยละครับ อ๋อแต่ว่าเข้ามาแล้วนี่เหมือนยังไม่เปิดบริการนะครับก็เหมือนกับ สร้างรอไว้ก่อนนะฮะรอการเปิดบริการในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราวนขับต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ระหว่างทางนะครับนี่เราก็จะเข้าอุโมงค์นะฮะที่เขาเจาะ ภูเขาเป็นถ้ำนะครับ ให้รถวิ่งเลย ชะลอความเร็วสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมืดๆนะครับ นี่เจอรถนะฮะ รถตู้โดยสารประจำทางแล้วนะครับ 1 คันไปกับเรานะฮะ ก็ระยะทางก็ประมาณ 500-600 เมตรได้นะครับ ไม่น่าจะถึงกิโลนะผมว่าเนาะ แหละเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับ ขับกันต่อนะครับ ออกจากอุโมงค์นะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับผมจะเห็นป้ายให้เบี่ยงขวาไปทางเมืองเฟืองนะครับ เพราะถ้าเราตรงไปเนี่ยเราก็จะไปวังเวียงแล้วนะฮะ สำหรับเส้นทางที่เราจะไปเมืองเฟืองเนี่ยก็จะไปทางเดียวกับ อ่างน้ำตรงนะฮะวัดสินชัยอะไรพวกนี้นะครับ นี่เพื่อนๆก็เบี่ยงออกมาแล้วก็ขับมาตามทางเรื่อยๆเลยนะครับ พอขับมานะครับก็เจอด่านคืนบัตรนะฮะเก็บเงินนะครับผม ก็สนนราคานะครับก็ 84,000 กีบนะครับ หรือ ประมาณ 175 บาทนะฮะโอ้แพงเหมือนกันนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นป้ายที่เขาจะบอกทะเบียนด้วยบอกอะไรด้วยนะฮะแล้วก็เก็บเงินที่ปลายทางนะครับผม ตอนนี้พอลงจากทางด่วนนะครับ ก็เส้นทางที่จะไปเมืองเฟืองก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็กำลังปรับปรุงพัฒนากันอยู่นะฮะก็เป็นดินแดงนะฮะผสมกับดินลูกรัง แล้วก็เป็นรถเลนที่วิ่งสวนกันแบบนี้นะครับ แถวนี้นะฮะก็เป็นเส้นทางแบบธรรมชาติแล้วนะครับ ซึ่งเราวิ่งไปนี่เราก็จะวิ่งคู่ขนานกับแม่น้ำลิกนะฮะ ซึ่งอยู่ในเมืองหินเหิบเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่ง ลักษณะขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้ความระมัดระวัง พอสมควรนะครับสำหรับการที่จะวิ่งไปเมืองเฟือง สัญญาณโทรศัพท์ก็จะขาดขาดหายหายบ้างนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นภูเขาแล้วนะครับผม นี่พอเพื่อนๆเข้ามาถึงเขตเมืองเฟืองก็จะเห็นลักษณะของภูเขาหินปูนสวยๆแบบนี้แล้วนะฮะ นี่วิวสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดหมายก็คืออ่างน้ำตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศดีมากๆแล้วนะฮะ ระหว่างทางที่จะไปถึงอ่างน้ำตรงนะครับ บางทีก็ต้องมีข้ามสะพานไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็รถไม่สามารถสวนกันได้ก็ต้องสลับกันไปนะฮะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ขับมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะสลับกันนะครับ ระหว่าง เป็นดินแดงอย่างนี้นะฮะ หรือว่าถนนแบบเป็นลูกรังกันบ้างนะครับ พอเพื่อนๆเจอป้ายนะครับว่าอ่างน้ำตรงรีสอร์ทก็ให้เลี้ยวขวา แล้วขับเข้ามาอีก 500 เมตรนะครับ ก็จะมาเสียค่าเข้า นะครับ ก็ไม่กี่บาทหรอกครับผม เข้าไปเที่ยวในที่รีสอร์ทกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ อ่างน้ำตรงรีสอร์ทนะครับเพื่อน สวยงามนะครับ แล้วก็ บรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆนะครับผม ที่นี่ก็จะมีทั้งที่พักนะครับ แล้วก็เป็นเรือนแพ ร้านอาหารนะครับ นี่ผมก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ สำหรับบริเวณอ่างน้ำตรงเนี่ยนะครับ ก็ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ย เราถ่ายรูปเนี่ยแสงออกมาจะสวยมากๆนะฮะ ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกน้ำเนี่ยนะครับเพื่อนๆ อากาศก็จะเย็นลงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ขณะนี้ที่ผมมาเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 21 ถึง 22 องศาเซลเซียสเนี่ยฮะ ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำนะครับ มีเรือถีบนะครับ เป็นเรือคายักให้เพื่อนๆได้พาย เล่นกันนะครับ บริเวณอ่างน้ำตรงนะครับ หรือใครที่จะ รับประทานอาหารนะครับ หรือว่าจะพักที่รีสอร์ทแห่งนี้นะ ก็สามารถที่จะเช็คอินเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับผม แต่วันนี้ผม ไม่ได้พักที่นี่นะครับ ก็แค่มาทานอาหาร แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ที่แสนจะธรรมชาตินะครับ ที่อ่างน้ำตรงแห่งนี้นะครับ ใครที่มาเมืองเฟืองเนี่ยครับ ผมบอกได้เลยว่า 1 วันนะ อายุเพื่อนๆจะยืนยาวไปอีก1ปีเลยนะฮะ อากาศดีมากๆ ทางเดินของเขานะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ ทอดยาวมาแบบนี้นะครับผม
นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ บ้านพักของที่นี่นะฮะนี่ หรูหราสวยงามฮะเขาบอกว่าคืนนึงเนี่ยประมาณ 500-600 บาทเองนะครับบังเอิญวันนี้ผมไม่ได้มาพักที่นี่นะครับเพราะว่า จองไม่ทันนะครับผมเลยพักที่เรือนแพริเวอร์ไซด์อีกที่หนึ่งแต่ว่ามาทานข้าวที่นี่นะครับแล้วก็เก็บความสวยงามมาฝากเพื่อนๆกัน
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้และชื่นชอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราฝากกดไลค์กดแชร์ ว่าครั้งหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินที่ไหนกันอีก สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ เมืองเฟือง